ทำไมอ่ะ
ฮะ
เยอะจัด
<laughs>
คุณเหล็กค่อยๆเก็บตังค์เปลี่ยนวันละแสนไงวันละ10 10 ที10 ทีอ่ะ
เออน่าจะประมาณ600,000นะ
แม่ง เหมือนกับเหมือนฟูเรียสองคันอยู่หลังคุณเหลงอ่ะ
อืมธรรมดา
ไม่คือราคาฟูเรียเลยอะ สดชื่นไหมคุณเหลงอาบน้ำ
อืม
กาแฟเม็ดละเท่าไหร่
ใช้ได้เลย
จับอะถ้าโดนจับเม็ดเท่าไหร่1,000หรือเท่าไหร่
พันหรอก มันไม่ผิดกฎหมายหรอก
ผมจำไม่ได้
ปิดแล้วเหรอ
พีท
ถ้าล้อมันเต็มซุ้มนะโคตรสวยอะคุณไบร์ท
ผิดนะทุบตู้กาแฟผิดนะ เขามาตรวจเจอในตัวเรามีเม็ดก็โดนอยู่นะแต่ผมจำกฎหมายไม่ได้ว่ามันเม็ดเท่าไหร่ ต่อหนึ่งเดือนเลยนะ
ใช่กระเป๋าแบบนี่ปะแบบคุณมัดปะ
อืม
หลายๆสี
อันนั้นคุณวัดเหรอนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กระเป๋าแบบคุณมัดเลยอะหลายๆสีอะ
อืมน่าจะใช่
แม่งขโมยมาเปล่าวะพี่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เม็ดละเดือนอะ ปรับเม็ดละ500ร้อยพันหนึ่ง
อะไรนะ
เดือนจำคุกอะโทษเม็ดละเดือน ปรับเม็ดละ500
ใช่ผมจำได้ว่าเม็ดละเดือน นี่ผมก็กำลังทุบกันที่ ที่ดีที่สุด ทุบกันในโรงพยาบาลนะตอนนี้
ฮะ
โรงพยาบาลบนเหรอ
โรงพยาบาล
ทุบในโรงพยาบาลเลย
โอ้โหผมทุบในโรงพยาบาลกับจารอนเนี่ย
เอาจัด โรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลบนเหรอ
มึงทำงาน
ล่างล่างผมซื้อเป็นเดทอะ
มึงทำงานอุกอาจมากเลยนะ
อ๋อ
ใครจะไปทุบข้างบนข้างบนคนเกลื่อนเลย
ที่ทุบก็มีเยอะแยะนะ
มีคนประกาศรับอะไหล่เฟอร์รารี่ทุกชิ้น
ผมว่าทุบกันไปเรื่อย
คนนี้ได้ไปหรือเปล่า
ไหนวะที่ซื้อแบนเดดไม่เห็นมีใครเลย
มาแล้วผมทุบเสร็จแล้ว
อ๋อ ขายประตูซูปรา
แต่ไปแกไปไวอย่างวะแต่ผมมาไวกว่า
ฮะไปไหน
แกบอกแกอยู่ที่ซื้อเบนเดตไง
เออเนี่ย เก็บเราต่อเลย
หรือเราจะเอาไปโพลดี
ยังน้อยอยู่
เก็บ
75ใบ
แต่ถ้าเกิดรวมกับในคอนโดผมมีประมาณ70กว่าใบ
เสื้อเป็นแมงอ่ะ
เอาสัก1,000ใบ
เฮ้ยเสื้อเป็นแมงอ่ะ
เตะบอลโดนปรับแต่ไม่โดนจำคุก
อ่ะ ฝรั่งฝรั่ง
อืม
กุชชี่เป็นแมงเหรอ
ว่า อะไรนะ
กุชชี่เป็นแมง
พี่เหรอเสื้อเหรอ
ใช่มันเป็นต้องนานแล้วเป็นตั้งแต่เขาเอาเสื้อออกแล้ว
เอาเสื้อแขนยาวด้วยนะ
อืม
เหรอ
ตัวที่ซื้อมาจากร้านอะ
เออแล้วทำไงอ่ะ
เปลี่ยน
ทำใจ
เออ
แต่ก็คงแก้ละก็คงต้องแก้สักวันละ มาไม่ได้ใส่กูกะจะขายแล้วไอ้เหี้ยแม่งเสือกขายไปก็ไม่ได้เพราะว่าแม่งใส่ไม่ได้
ใช่กูก็กะขายเหมือนกัน
กันในโรงพยาบาลเลยเหรอ
แล้วคุณหลังทำอะไรอะ
เอาตกปลาเล่น
งานดำดิ
สองตัว อืม
ทำงานดำดิ